สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นงานตัวนี้เลยนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ 6 เซนติเมตรนะครับ ขนาดความลึกนะครับ 8 เซนติเมตรนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 15 เซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานทอมือแบบ SILK นะครับ จะเป็นงานทอมือ หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ สีของเขาคือสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับ ถ้าดูในกล้องอาจจะเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสินค้าจริงจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับ เรื่องสีนะครับเราสามารถย้อมทำสีเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบางบริเวณแสกนะครับ ปกปิดบริเวณแสกได้ดีเลยนะครับ รุ่นนี้ แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบม้วนทำลอนเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ ติดในหุ่นให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เหมือนตรงนี้บริเวณแสกนะครับ ที่บางอยู่เดี๋ยวผมจะติดกิ๊บลงไปเลย ติดจากด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดู บริเวณ ขอบรอยต่อของเส้นผมนะครับ ติดเสร็จแล้วนะครับ ผมจะมาทำการหวีและก็หนีบให้ดูกันนะครับ แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบ ม้วนทำลอนเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อายุการใช้งานนะครับ อายุการใช้งานเป็นปีๆนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาบริเวณแสกนะครับ สามารถปกปิดบริเวณแสกได้ดีเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่เห็นขอบรอยต่อของเส้นผมนะครับ เห็นเป็นหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ ดูออกเลยนะนี่ ตรงนี้จะเป็นแฮร์พีชนะครับ ปกปิดตรงบริเวณแสกก็บริเวณด้านบนอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวผมจะมาทำการหนีบให้ดูกันนะครับ หนีบเพื่อให้เข้ารับกับเส้นผมของเรามากขึ้นนะครับผม หนีบได้ปกติเลยนะครับ ย้อมทำสีใหม่ได้เลย ความร้อนที่ผมใช้นะครับ 220 องศานะครับตอนนี้ หนีบเพื่อให้เข้ารับกับเส้นผมของเรามากขึ้นนะครับ เพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรานะครับ หนีบเสร็จเรียบร้อยนะครับ หนีบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ รอบหัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับผมขายอยู่ที่ 2,590 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินตีต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ